สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมได้มา ลงที่ คลอง ตอนนี้คลองบ้าน ผมก็แห้ง ฝนไม่ตก ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆ นี่ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้แต่ก่อน น้ำจะท่วมหัวครับ เป็นหาดทรายเลยครับตอนเนี้ย ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า เขาได้เปิดประตูน้ำ เขาได้เปิดประตูน้ำซ่อมแซมครับ ก็เปิดประตูน้ำซ่อมแซมอยู่ตรงนั้นครับ น้ำเลยแห้งครับ แต่น้ำเขื่อนเขาก็เปิดมาตามปกติ แต่เปิดไม่แรงครับ แต่น้ำมันแห้งครับ ก็ ดูสภาพครับ หอยที่ ที่มันตายครับ บางตัวก็ยังไม่ตายครับ บางตัวก็ตาย มีแต่เปลือกหอย เขาเรียกว่าหอย กาบกับ หอยกาบ หอยกาบก็ตาย ตัวนี้เป็นหอยขวานครับ ตายเยอะครับ นี่น่าจะเป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็ตาย ตรงนี้ น้ำจะท่วมหัวครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ ตอนนี้ก็น้ำแห้งหมดครับ แห้งเป็น หาดทรายเลย มีแต่ทรายทั้งนั้น ตื้นหมดครับ แต่ก่อนจะลึกมากครับ นี่ครับที่ ตรงผมที่ดูดน้ำขึ้นไป รดน้ำผัก นะครับ ก็แห้ง แต่ก็ ยังดูดได้อยู่ครับ เพราะว่าตรงนี้ยังยังทรายยังไม่ไหลเข้าไปท่วมตรงหัวกะโหลก พอเปิดน้ำได้อยู่ครับ ไม่รู้เขาจะเปิด ประตูเหล็ก ซ่อมแซมเสร็จตอนไหนก็ยังไม่รู้ แห้งมากครับ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ ผมว่าน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ปลาหรือว่าสัตว์น้ำที่อยู่ในนี้ อาจจะหายไปเยอะ อาจจะสูญพันธุ์ ไปเลยครับ ก็ดูสถานการณ์จะแห้งเยอะ แห้งเยอะมากครับ ไม่เคยแห้งขนาดนี้ แต่ก่อนแถวนี้ไม่มีทราย แต่ก่อนทรายเขาจะอยู่ฝั่งนู้น แต่คราวนี้เปลี่ยนทิศทาง ทรายจะมาไหลกองอยู่ตรงผม ที่ตรงเนี้ย ผมกลัวอนาคตต่อไปตรงผม ตรงเนี้ยทรายมันจะไหลครับ จะก็ค่อยๆไหลเข้ามาตรงหัวกะโหลกที่ผมติดปั๊ม ที่สูบน้ำขึ้นไปรดผัก เหลือไม่กี่ น่าจะประมาณอีก สองเมตร ถ้าเขาเปิดน้ำมาอีก มันจะไหลเข้าไปอีก มันจะไหลทรายไปอยู่ตรงนั้นพอดี ก็ดูเส้นทางน้ำจะไหลมาทางผม ส่วนเขาเปิดน้ำมาอีก ตรงนี้แต่ก่อนถ้าเขา ปิดประตูเหล็ก น้ำจะอยู่ ระดับ ตรงนี้เลยครับ ท่วมหัวตรงผมยืนอยู่ตรงหัวกะโหลกก็ท่วมหัว แต่เดี๋ยวนี้ มันจะแห้งไปเรื่อยๆครับ มันจะไม่ท่วม ก็น่าเป็นห่วงครับ ก็ขอให้ทางการจัดการซ่อมแซมเร็วๆครับ อย่างนั้นสัตว์ ที่อยู่ในน้ำตายหมดแน่ครับ ก็ดูสถานการณ์นะครับ แห้งหมด ปลาซิวเต็มเลย ชาวบ้านเขาก็ดักตะข่ายได้เยอะอยู่ครับ น้ำใสครับ น้ำใสมากครับ นี่คือใต้สะพานครับ ตรงเนี้ยแห้งแต่ก่อนลึกมากครับ ตอนนี้แห้งหมดแล้ว เพราะว่าไม่เคยปิดน้ำแบบนี้ น้ำไม่เคยแห้งอยู่ประมาณ น่าจะประมาณสี่ปีครับ นี่เข้าปีที่สี่หรือปีที่ห้าครับ แห้งปุ๊บสภาพทรายจะเปลี่ยนทิศทางเลยครับ โอ้ยนอนตายกันเต็ม แบบนี้ เป็นหอยขวานครับ เขาจะลงน้ำไม่ทัน หอยกาบหอยอะไรก็ลงน้ำไม่ทัน เพราะน้ำแห้งอย่างรวดเร็วเขาจะฝังอยู่ แบบนี้ อยู่ในทราย เขาจะลงน้ำไม่ทันบางทีก็ฝังตัวไม่ทันถ้าอากาศร้อน เขาจะตายทันทีครับ ถ้า อากาศไม่ร้อนเขาก็จะฝังไปเรื่อยๆฝังตัวเขา ตัวนี้น่าจะเป็นเกาะ มันจะมีผัก ขึ้น ผักกระจองใหญ่ขึ้นเต็มเลย เป็นผักกระจองครับ ไม่มียอดอ่อนไม่มีดอก เห็นดอกแล้วยอดอ่อน กินได้ครับ ไปจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวไปจิ้มน้ำพริกครับ ยอดอ่อนๆเลยกินกับตำส้ม กินกับตำส้มจะอร่อยมากเลยครับดอกกระจองยอดกระจองอ่อน ลวก ถ้าไม่ลวกก็กินสดเลย แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว ดอกกระจอง นี่น่าจะเป็นหอยปังครับ เดี๋ยวต้องโยนลงน้ำ เพราะว่ามันขึ้นมาลงไม่ทันครับหอยปังเพราะน้ำแห้งอย่างรวดเร็ว น้ำแห้งกระทันหันเลยล่ะ ที่เป็นผักกูดป่ากินไม่ได้นะครับ ตัวนี้กินไม่ได้ผักกูดป่า ดูสภาพแล้วปลาไม่ค่อยมี มีแต่หอยที่ตาย ก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้าครับที่บ้านก่อน้ำคลองแห้งครับ เป็นแม่น้ำสายหลักเลยครับ แม่น้ำนี้ก็แม่น้ำสียัด มาจากเขื่อนสียัดครับ ที่ลงที่ไหลลงไปแม่น้ำบางปะกง ลงทะเล ก็แห้งหมดแล้ววันนี้ ทางการน่าจะแก้ไขให้เร็ว ฉะนั้นหอยปูปลาจะตายหมด มันจะแห้งไปเรื่อยๆถ้าไม่มีฝนตก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ